สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ PMS Master 2 ผมอาจารย์แซมครับ คลิปนี้ครับเราจะคุยกันในเรื่องที่สำคัญมาก EE ER EX และ PMS เกี่ยวข้องกันยังไงนะมาเป็นตัวย่อเลยครับ มาดูครับว่ามันมีความหมายและเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ สามคำแรกครับ EE ก็คือ Employee Engagement ER ก็คือ Employee Relation EX ก็คือ Employee Experiences สามคำนี้มีความเชื่อมโยงกันนะครับสำหรับ EE Employee Engagement เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือความผูกพันทางใจคำแปลอาจจะไม่ตรงกันนะครับ หลายท่านแล้วใครจะแปลอย่างไร ผมขออนุญาตแปลว่าความผูกพันทางใจ ความผูกพันทางใจมันเป็นสภาวะ นะครับ มันเป็นสภาวะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นอารมณ์ของนะฮะ ความชอบความอยากที่มีอยู่ในใจของพนักงานลูกจ้างทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกองค์กรก็อยากให้พนักงานรู้สึกแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่มันจะเริ่มได้ มันจะต้องมีพื้นฐานเลยนะ ถือเป็นรากฐานเลยก็คือ employee relation นะฮะ พูดให้ลึกไปกว่านั้นก็คือ labor relation นะฮะ พูดภาษาไทยทุกคนก็คงคุ้นเนาะงาน ER แรงงานสัมพันธ์ แต่นั้นมันเป็นเพียงแค่ระดับพื้นฐาน จริงๆแล้วงาน ER เนี่ยมันมีหลายระดับ ซึ่งระดับที่สูงสุดในปัจจุบันเขาจะทำเป็น Employee Experience คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงาน ซึ่ง EX เนี่ยมันต้องเริ่มสร้างตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นพนักงานด้วยซ้ำไป ตั้งแต่เป็นบุคคลภายนอกที่ทำให้เขาอยากเข้ามาเป็นพนักงาน ตอนมาสมัครเขาจะต้องรู้สึก ยังอยากไม่ได้งานก็รู้สึกเสียดาย เมื่อเข้ามาเริ่มงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Orientation Onboarding โปรแกรม แล้วก็โปรแกรมที่ต่อเนื่องไปจนกระทั่งเขาออกจากบริษัทหรือเกษียณไปเนี่ย พนักงาน ทั้งหมดหรือส่วนใหญ่จะต้องรู้สึกดีต่อ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนี้ นั่นก็คือเป้าหมายที่ ผู้บริหารทุกคนจะต้องทำ Employee Experience โดยมีพื้นฐานเป็น Employee Relation เพราะเป้าหมายคือต้องการทำให้เกิดความผูกพันทางใจ แล้วความผูกพันทางใจอ่ะ มันผูกพันอะไรอ่ะผูกพันกับอะไรนะครับ มีผู้บริหารท่านหนึ่งนะฮะท่านสรุปไว้4ด้านดังนี้ผมชอบมากนะครับ ก็คือความผูกพันทางใจที่มีต่องานหน้าที่ความรับผิดชอบเนาะอันนี้แทบจะไม่ต้องอธิบายคือถ้าคนมันรักงานอยากทำงานรู้สึกดีเนี่ยโอ้โหมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ยิ่งมีความผูกพันกับทีมกับเพื่อนร่วมงานด้วยโอ้โห งานมันโฟล์ปลื้ดปลื้ดเลยนะครับ และหัวใจเลยก็คือผู้นำครับ Leader Supervisor Manager อันเนี้ยผู้นำมีผลต่อความผูกพันทางใจอย่างมากนะฮะ อันนี้ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว และสุดท้ายก็ต้องรู้สึกดีกับองค์กรด้วยนะครับ เพราะนั่นก็คือเป้าหมายที่ เจ้าขององค์กรก็อยากให้รู้สึกแบบนั้นนะครับ ก็คือจะต้องผูกพันใน 4 ด้านนะฮะตามนี้นะครับ จริงๆแล้วแนวคิดนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นของอดีตผู้บริหาร ซึ่ง ท่านพี่เขา early retire ไปแล้ว จริงๆผมเรียกว่าอาจารย์ เพราะว่าพี่เขาเป็นทั้งเจ้านายนะฮะเป็นทั้งพี่และเป็นทั้งอาจารย์ ก็ชื่อคุณสมพงษ์จันทร์จำรัดครับ เดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ไปให้พี่เขาดูด้วยนะครับ นั่นคือความผูกพันทางใจทั้ง 4 ด้านนะครับ แล้วไง แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ PMS อันดับแรกทวนก่อน PMS ภารกิจของมันก็คือตั้งเป้าหมายเนาะ กระจายงานและบริหารผลลัพธ์อย่างเครื่องหมายที่ผมบอกไว้ที่ทำไว้ก็คือมันเป็นเรื่องของการบริหารผลลัพธ์ ซึ่งพูดไม่ได้ต้องให้ดูโมเดลที่เคยนำเสนอไว้นะครับ PMS เนี่ยก็คือมีโมเดล 3 อย่าง คือมีแกน 3 เรื่องก็คือตั้งเป้าหมายกระจายงานนี่คือตรงกลางบริหารผลลัพธ์เนี่ยเราบริหาร 2 อย่าง บริหารระบบและบริหารคน People Management เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ER EX และ EE เนี่ยมันเป็นหัวใจ มันเป็นฐาน มันเป็นภารกิจที่สำคัญมากในเรื่องของการบริหาร คน People Management มนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนะฮะสำคัญที่สุดก็คือความรู้สึก นะฮะอารมณ์ ความอยาก ถ้าไม่มีอารมณ์ ไม่มีความอยาก ไม่ได้ใจแล้วที่เหลือยากครับ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โอเคครับผม สุดท้ายครับจะไม่ฝากไว้ก็กระไรอยู่ ในเมื่อเรามองพนักงานเป็นลูกค้าภายใน เป็น internal customer เราก็ใช้แนวคิดที่ บริหารจัดการกับ ลูกค้าภายนอกมาใช้ได้นะครับ สรุปย่อๆไว้ก่อนดังนี้ครับ ก็คือเราต้องเริ่มตั้งแต่การทอดสะพาน หว่านเสน่ห์ ปรนนิบัติ มัดใจนะครับ ก็ต้องทำอะไรก็แล้วแต่จะนำเสนอจะสื่อสารมันก็ต้องให้ดีต่อใจเนาะนะฮะ มันก็ต้องทำให้เขาชอบ มันจะโดนใจเขานะครับ เอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ มันก็จะได้ใจนะครับ แล้วก็ทำเรื่องพวกนี้ซ้ำวนไปอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ก็จะเกิดมัดใจเกิดความผูกพันทางใจ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะดีต่อองค์กรในระยะยาวนั่นเอง ครับ สุดท้ายครับ PMS Master 2 นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ผมอาจารย์แซมครับ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ